มอม้าสระอานหนูอย่างดีเลย หลังๆมาหอหีบมันหาย <laughs> กลายเป็นเมาจ่อยดังมานอยู่ดีๆ
ครับ ตอนนี้ก็เริ่มจับสลากนะครับ
ครับสลาก จะจับสลากสายริวก่อนนะครับ ว่าสายริวจะน้อยประมาณ 20 สายถึงไหม
มาแล้วครับ
20 สาย
ได้หมายเลขเท่าไหร่ครับ
สปิวล้วนๆครับ
มาดูว่า
14 นะครับ
จะได้นั่งตรงไหน
ใช่เดี๋ยวเราไปตามลุ้นครับจับสลากเดี๋ยวรอนะครับ
ต้องมาเล่นศูนย์
เจอนะครับ
อึ้งเล่น3
เบอร์ 18
แล้วโต้งได้เบอร์อะไรโต้ง
มั่นดี
16
18 นั่งทางไหนเนาะ
18นะครับ
สู้ๆครับสู้ๆ
ชาวประมง
ใส่บ่อาจารย์มาปล่อย
18
เล่นครับชาวบ้าน
เอาสติ๊กเกอร์นะครับอย่าลืมแจกสติ๊กเกอร์นะครับ
ว่าได้บ่นี่
สปิวติดที่คันนะครับหรือติดที่ด้ามสวิงนะครับสติ๊กเกอร์นะครับสติ๊กเกอร์
อันนี้ได้ 12 นะครับ ในเบอร์ 12
เดี๋ยวลืมเลย เดี๋ยวครับ
ส่วนกรณีนะครับ
เอามาเอาติ๊กเกอร์ก่อนเด้อ
ปากกาเลี้ยวมาเอาสติ๊กเกอร์
หรือนะครับ
แต่ตัวเลขไม่สวยครับเดี๋ยวเพิ่มให้เป็น55 คันยอดถึงเช้าทั้งหมดเป็น 5,500 บาทนะครับผม
ถูกอย่างเดียว
เล่นที่ปลาพิกัด 0.60 นะครับ
สวัสดีครับ
เหลือเวลา1 นาทีนะครับจะให้ตกปลานะครับผม
อีก1 นาทีเริ่มตก
พร้อมยังครับ1 นาที
เล่นบอลลอย
30 วิครับ อ้าวลงตกปลาได้ครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จทุกท่านดังที่คิดไว้นะครับ เราจะเริ่มชั่งปลากันที่ 08.30 น.นะครับ สวัสดีท่านประดิษฐ์หรือเปล่า หาขีด ผมหาขีด สวด
อื้อหือเหลือ ครับ แห้งดีขนาดเดียว
ครับนี่ลองนะครับ คนละป๋องคนละขวดครับ
ครับ เอาไว้ก่อน
ครับ นี่ครับนี่ยองครับ
เอาดีเลยนะครับพูดจริงเอา
ขอบคุณครับป้าอ้อยนะครับ
ดูไหมล่ะดูก่อนไหมนี่เป็นไงล่ะ
หมายเลข50นะครับรางวัลที่ 4
จะให้ดูนะครับว่า วันนี้เราได้
มานะครับสปิวเงื้อง่านะครับคนนี้นะครับที่โดดน้ำนะครับ
ปลาไหม โห
เอาขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลยรู้เก็บของเสร็จแล้ว
ครับขอบคุณครับครับ หมายเลข64นะครับ 45นะครับ 1,000 บาท ผ่านเพียงนะครับผ่านเพียงที่คมน้ำมูล
นี่ ครับ ฮะ
ขอบคุณครับ
ฝากติดตามคลิปต่อไป
ป่าแดงป่าแดงเชิญนะครับ
ทุกคนนะครับว่าติดตามคลิปต่อไปนะครับ อาจจะมีอะไรมาก
ป่ารวมนะครับที่หนึ่งหมาย